นี่ครับ เราตามมาดูเลยนะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่พี่
มีเหลือง3ก้อน60 บาท
60 บาทโหเยอะมากชามแบบล้นๆเลย นี่ครับไปเสิร์ฟแล้ว นี่ครับ นี่อีกชาม นี่ก็60 บาทเหมือนกัน
นี่50 บาทจ้ะพิเศษ 50 บาท
โหนี่50 บาทแทบไม่ต่างอะไรกันนะ นี่ครับ เรามาดูร้านนี้ครับนี่ เปิดคลิปไปเลยครับ ดูหม้อน้ำซุปเขาก่อนนะดูนะครับคุณผู้ชม เดือดเดือดนะครับใครไม่ว่าไม่เดือด เอานิ้วไปแหย่ดูได้นะ นี่ครับ สวัสดีแม่ค้านะครับผม นี่ครับ ปกตินี่ชื่อร้านอะไรเอาเราถามแม่ค้าเลยนะ
ไม่ได้มีชื่อร้านตั้งชื่อร้านซอยเซเว่นวัดท่าเกวียนนะก๋วยเตี๋ยวโบราณซอยเซเว่นวัดท่าเกวียน
ก๋วยเตี๋ยวโบราณเซเว่นวัดตะเกียนนะครับผม ร้านนี้ดูลูกค้า มาเรื่อยๆครับ บอกเลยเข้ามาตอนเที่ยงๆนี่ สนุกเลยล่ะครับ ดูวัตถุดิบกันนะ วัตถุดิบเยอะมากเลยพี่ โน่นนี่ครับ ตัวเด็ดอยู่นี่เลยครับ กากหมูนะครับ แล้วก็กุ้งแห้ง
ข้างหลังอีก 4 ถุงเลยก็ได้
มีมาตุนเรื่อยๆเลยใช่ไหม อ่ะว่าอันนี้พี่ทำเมนูอะไร
โฟต้มยำจ้ะ
โฟยำนะโอเคอ่ะ นี่ครับเราดูใกล้ๆกันเลย วันนี้เราถ่ายกันสองเครื่อง อาจจะไม่มีการซูมอะไรนะ เพราะ มือละเครื่อง นี่ โฟยำนี่เท่าไหร่บาทพี่
40 บาทจ้ะ
เริ่มต้นที่ราคา 40 อ๋ออ่ะ
40 บาทจ้ะ
นี่ครับวัตถุดิบเขาน่าทานมาก
ตอนน้ำเย็นตาโฟจ้ะ
ไหนพี่ขอยกโชว์ใกล้ๆหน่อย นี่โอ้โหคุณผู้ชมดูนะ นี่ครับ ออเดอร์แบบรัวๆครับ นี่รอน้ำเย็นตาโฟนะน้ำเย็นตาโฟมาแล้ว นี่ครับเครื่องที่จะใส่ให้ลูกค้ากินแต่ละชาม ดูนี่นะน่าทานมาก อ่ะเราก็ดูกันต่อ เสียงไก่ขันเข้ามานี่เพราะจังเลย ปกติ40นี่เยอะมากแล้วนะพี่นะ ให้เยอะมากเลยนะ อันนี้โฟเท่าไหร่บาทพี่อย่างนี้
โฟยำ40 บาทจ้ะ
40 บาทเหรอ ขอดูหน่อย นี่ครับ โอ้โห หน้าตาน่าทานมาก ตักน้ำแล้ว เอาเลยพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้า ไปแล้ว
โต๊ะ3
แม่ค้าเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมงครึ่ง
6 โมงเช้า
โมงครึ่งเช้าเนี่ย
6 โมงครึ่งนะครับ ตอนเช้าปิดกี่โมง
แล้วแต่จะหมด
หมดก็ปิดเนาะคร่าวๆนี่ประมาณเที่ยงบ่ายๆได้ไหม
บ่ายโมงบ่าย 2 โมงก็เริ่มเครื่องไม่ครบแล้ว
เริ่มเครื่องไม่ครบแล้วนะ ลูกค้าอยากมาทานก็ เลือกช่วงเวลามานะ เพราะช่วงเที่ยง โยคนเยอะมาก <laughs> บอกเลย เพราะว่าที่นั่งก็มีเยอะอยู่นะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะเนาะแม่ค้าเนาะต้องรอนิดนึงนะ นี่ครับ
บางคนก็รอไม่ได้
บางคนเขาก็รอก็ต้องเข้าใจกันนะ
รีบไปทำงาน
ก็แม่ค้าก็เพจตาอ้วนก็เป็น กระบอกเสียงให้นิดนึงว่ามาก็ถ้าเกิดคนเยอะก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะ นี่ครับ คนมาเรื่อยๆนะ คุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป
ใช่
ตอนที่พี่เขาทำออกมาให้เราทานกัน
เอาแต่ปลาหมึกนะลูกชิ้น
ว่าจะน่าทานแค่ไหน
ลูกชิ้นไม่เอาตับเอา
ก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยว โบราณ
เอาทุกอย่างแต่ไม่เอาลูกชิ้น
ซอยวัดตะเกวียนนะครับผม
แต่ลูกชิ้นนี้ก็ไม่เอา
นี่ครับ ร้านอยู่ตรงนี้เลย ตรงข้ามกับกศน.
เจ๊จดให้หนูหน่อย
โอเคครับ